คุณเคยได้ยินไหมคะว่าความคิดกลายมาเป็นความจริง และนี่แหละค่ะก็คือหลักการของ manifestation การดึงดูดสิ่งที่เราอยากได้นะคะ ให้เกิดขึ้นมาในชีวิตของเราค่ะ หลายคนอาจจะเข้าใจผิดนะคะ คิดว่า manifestation เนี่ยก็คือแค่คิดแล้วมันจะเกิดขึ้นเอง แต่จริงๆแล้วไม่ใช่ค่ะ การ manifest นะคะ ไม่ได้จบที่การคิดบวกค่ะ แต่มันคือการทำให้ความคิด ความรู้สึก การกระทำ และพลังงานของเรานะคะ สอดคล้องกันค่ะ ถ้าใจเรายังเต็มไปด้วยความกลัวนะคะ แต่ปากบอกว่าอยากได้สิ่งดีๆ จักรวาลจะฟังที่พลังงานของเราค่ะ ไม่ใช่คำพูด เพราะว่าจักรวาลจะตอบสนองเราจากความถี่ที่เราส่งออกไปนั่นเองค่ะ ดังนั้นนะคะ manifestation เนี่ย เราจะต้องเชื่อ รู้สึก แล้วก็ใช้ชีวิตเหมือนสิ่งนั้นเกิดขึ้นแล้วค่ะ ไม่ใช่รอให้มันเกิดขึ้นแล้วค่อยเชื่อ และสิ่งที่สำคัญมากๆเลยค่ะ ที่หลายๆคนนะคะ อาจจะพลาดในจุดนี้ค่ะ คือการ manifestation นะคะ จะต้องทำด้วยจิตใจที่ใสสะอาดบริสุทธิ์แล้วก็ปลอดปมค่ะ เพราะว่าถ้าเรายังมีปมหรือบาดแผลในเรื่องที่เรา manifest ไปนะคะ เราก็จะไปลากทั้งสิ่งที่เราอยากได้ และก็ปมบาดแผลนั้นๆนะคะ เข้ามาด้วยค่ะ เช่นนะคะ ถ้าเราขอความรัก แต่ในใจเรายังมีความกลัวการถูกทอดทิ้งอยู่ค่ะ ความรักที่เข้ามาเนี่ย ก็อาจจะสะท้อนความกลัวนั้นกลับมาอีกทีนะคะ ทำให้ความรักที่เข้ามาอาจเต็มไปด้วยความไม่มั่นคงค่ะ ซึ่งจักรวาลก็ไม่ได้ผิดนะคะ แต่แค่ตอบสนองตรงกับพลังงานลึกที่เราถืออยู่นั่นเองค่ะ ถ้าเราอยากได้ความสำเร็จ แต่ในใจเรายังมีรหัสว่าต้องเหนื่อยถึงจะมีค่า ถึงจะสำเร็จ ความสำเร็จที่ได้มาค่ะ ก็จะมาพร้อมความเหนื่อยแทบหมดแรงเสมอค่ะ ดังนั้นก่อนจะ manifest อะไรนะคะ เราจะต้องเคลียร์จิตใจของเราค่ะ ให้ใสสะอาดก่อนนะคะ เคลียร์พื้นที่ว่างค่ะ เพื่อให้สิ่งใหม่ๆดีๆเกิดขึ้นค่ะ manifestation นะคะ ที่แท้แล้วก็คือการดึงดูดสิ่งที่ตรงกับความใสของเรา ไม่ใช่เพียงสิ่งที่เราอยากได้ด้วยปาก แต่ยังเต็มไปด้วยรอยเดิมค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ ก่อนจะเริ่ม manifest อะไรค่ะ อย่าเพิ่งเขียน อย่าเพิ่งนึกภาพ แต่ให้เคลียร์ใจของเรานะคะ ให้ใสสะอาดก่อนค่ะ รับรู้ปมที่ยังค้างอยู่นะคะ เช่น ความกลัว ความรู้สึกไม่คู่ควร แล้วยอมรับว่ามันมีอยู่จริงค่ะ ไม่ต้องไปให้ค่ามันอีกนะคะ จากนั้นค่ะ ปล่อยออกด้วยลมหายใจ หรือการเขียนระบายลงกระดาษ แล้วก็ฉีกทิ้งนะคะ และเมื่อใจเราเบา พลังงานเรานะคะ ก็จะใสพอที่จะเปิดรับสิ่งใหม่ๆที่แท้จริงเข้ามาค่ะ สำหรับ Sacred Ritual ง่ายๆนะคะ ในการเคลียร์ก่อน manifestation ค่ะ ข้อแรกนะคะ ให้นั่งนิ่งๆ หลับตา หายใจเข้าลึกๆค่ะ สองค่ะ ถามใจตัวเองค่ะว่า สิ่งที่ฉันยังกลัว หรือยังผูกพันอยู่ คืออะไร สาม ให้พูดออกมาเบาๆนะคะว่า ฉันเห็นเธอแล้ว และฉันเลือกจะปล่อย สี่ หายใจออกยาวๆ เหมือนปลดปมออกจากอกค่ะ ห้า จากนั้นนะคะ ค่อยๆเขียน manifestation ลงบนกระดาษค่ะ โดยให้เขียนจากความใสนะคะ ไม่ใช่ความขาด และต่อไปนี้นะคะ คือ สาม สเต็ปในการทำ manifestation ค่ะ สำหรับข้อแรกค่ะ ชัดเจนนะคะ คือให้เขียนหรือพูดออกมาชัดๆค่ะว่าฉันอยากได้อะไร เช่น ฉันอยากมีความสัมพันธ์ที่ปลอดภัย อบอุ่น และเติบโตไปด้วยกัน สอง รู้สึกนะคะ ให้ปิดตาจินตนาการว่ามันเกิดขึ้นแล้วค่ะ ลองรู้สึกจริงๆค่ะว่าเรามีสิ่งนั้นอยู่แล้ว ให้ร่างกายนะคะ ได้จดจำความรู้สึกนั้นไว้ค่ะ และ สาม นะคะ การลงมือค่ะ ใช้ชีวิตนี้นะคะ ให้สอดคล้องกับสิ่งที่เราขอไว้ค่ะ ถ้าอยากดึงดูดความรักดีๆนะคะ ก็จะต้องเริ่มรักแล้วก็ดูแลตัวเองแบบที่คนรักที่ดีเขาจะทำกันค่ะ Manifestation นะคะ ไม่ใช่การบังคับจักรวาล ให้ทำตามสิ่งที่เราขอนะคะ แต่คือการปรับใจของเราค่ะ ให้ตรงกับคลื่นความถี่ของสิ่งที่เราขอไว้ค่ะ เมื่อความคิดความรู้สึกการกระทำและพลังงานของเรานะคะ สอดคล้องไปในทิศทางเดียวกันค่ะ สิ่งที่เราขอไว้ค่ะ ก็จะเข้ามานะคะ เหมือนเป็นธรรมชาติของจักรวาลเองค่ะ ขอบคุณที่มาอยู่ในพื้นที่ของ Sacred Reflection ด้วยกันในวันนี้นะคะ หากเพื่อนๆลองไปทำตามแล้ว ได้ผลเป็นยังไง มาคอมเมนต์กันได้ในคลิปนี้นะคะ สำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อน เราพบกันใหม่ใน อี พี หน้านะคะ สวัสดีค่ะ